พี่น้องครับ มื้อนี้คิดหยังบ่ออกครับเดี๋ยวพาพี่น้องเฮ็ดกับข้าวกินครับผม เป็นกระเพาะครับผม กระเพาะหมูครับต้มแล้วก็มาแผ่ออกครับแผ่ออกแล้วก็ล้างข้างในออกครับผม ให้มันสะอาดครับครับเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเอาเครื่องปรุงลงเลยครับ เครื่องปรุงครับ กะสิคือเก่าแล้วครับผมกระเทียมพริกไทยแล้วก็หัวสิงไข่ครับตะไคร้ครับผมได้ทุกอย่างก็เทลงในครกเลยครับ แล้วก็ตำให้ละเอียดครับผม น้ำมันหอยครับผม น้ำตาลนิดหน่อยครับซอสฝาเขียวจักหน่อยครับเพื่อให้สีสัน ผงนัวครับผมใส่บัวหลายครับพอใส่น้ำตาลไปแล้ว เอาเครื่องที่เขาตำลงไปเลยครับ เดี๋ยวเบิ่งครับได้การแล้วบ่ อุ้ยเหลืองเลยปอ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องมามาครับผมกินกับบ่าวป๋อครับ